สวัสดีค่ะ หลังจากที่หายไป สองสาม วันนะคะ เกี่ยวกับข่าวคราวของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏนะคะ ที่ท่านไปวัดพระแก้วในวันนั้นนั่นเองนะคะ ก็ทุกคนก็อยากจะรู้ต่อไปนะคะ ว่าท่านจะไปที่ไหนที่ใดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ขอเชิญร่วมต้อนรับพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีในโอกาสที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยจะเชิญสังฆทานพระราชทานไปบำเพ็ญพระราชกุศล ณ สถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และปฏิบัติภารกิจอื่นๆ จึงขอเรียนเชิญประชาชนชาวนครราชสีมาร่วมต้อนรับพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีร่วมกันนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ท่านจะไปจังหวัดนครราชสีมา ชาวนครราชสีมา ใครที่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ ก็มาต้อนรับท่านได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ